อย่าใช้อย่าใช้หินเจียนะเจียมันนั่น
เอาเลย ใน ยันม่าสามสูบครับ รีวิวเทสเครื่องครับ รอบเดินเบารอบเดินเบารอบเดินเบาใน ใบพัดยี่สิบนิ้วครับ เครื่องเก่ามีปัญหาเยอะ เฮียซื้อเครื่องใหม่เลย เครื่องใหม่เพลาเดิมปั๊มเดิมแท่นเครื่องตัวเดิม สตาร์ทยังนิ่มดีเนาะ
จะไปหาตัว
เครื่องเชียงกงพูดถึงมันดีนะ
ดีถ้ารู้จักนั่นหน่อยมันไม่
บอกมันตั้งแต่แรกแล้วบอกว่ามึงไปซื้อเชียงกงเลยไม่ต้องไปซ่อมไม่ฟัง
เราต้องดูแล
ไม่ใช่ว่าไม่ฟังเขาบอกมาว่าห้าพัน
นั่นน่ะต้องต้องแต่ว่าต้องดูแลหน่อยไอ้นู่นน้ำมันมั่งดูนู่นดูนี่
แรงกว่าเดิม
ของผม
ลองวิ่งดูก่อน
ผมใช้อีซูซูสามสูบอัดแก๊สที่ดูที่บ้าน
เรือนะเครื่องเรือนะ
เรือ เรือสิบสองเมตรครึ่ง เดี๋ยวเราไปดูเรือกัน เรือเสร็จแล้วเครื่องไม่เครื่องยังไม่เสร็จไม่จบ ซื้อใหม่เลย นี่เราจะเอามาใส่ กับเรือลำนี้ ไว้ไปตกปลา เที่ยวตามเกาะ นี่ เรือในทีมงาน เรือในทีมงานเบิ้มทอซิ่ง ว้า โอเคเรือก็ไม่รั่วแล้ว รอเครื่องอย่างเดียว แท่นเครื่อง นู่น ไอ้ลำนี้สี่สูบ สี่สูบโตโย เดี๋ยวของเราพรุ่งนี้ลงเครื่องแล้ว ได้ออกไปทำมากินกันมั่งแล้ว นี่ ตอนนี้น้ำกำลังไหลลงอยู่นะครับ นี่เห็นไหม อุ้ยจน น้ำไหลลงอยู่ นี่ อันนี้คลองด้านในของภูเก็ต ก็จะมีเรือเล็ก เรือลอบเรือ เรือลอบปู ออกหากินตอนก็จะไปออกหากินตอนเย็นๆและตอนเช้า ก็กลับมา นี่นะครับ แท่น ใส่เครื่อง พรุ่งนี้เรามาใส่เครื่องกัน เราจะได้เที่ยวเกาะกันแล้ว โอเคคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ